มะเขือถุงละ10 บาทครับ มะเขือถุงละ10 บาทครับ มะเขือถุงละ10 บาทครับ
นะครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมกับออสตินแล้วก็ทีมงานนะครับผมจะไปขายมะเขือนะครับผม ขายถุงละ10 บาทนะครับผมที่ตลาดนัดบ้านนรงค์นะครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนรงค์
ไป เอาทุกคนเรามาถึงตลาดแล้วนะครับกำลังจะตั้งร้าน
ตั้งร้านนะครับ
สุดยอดนี่
ไม่รู้ว่าเป็นให้ขายหรือว่าให้ขายมาหอดกระตั้งจอดรถ
ตั้งเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะเอาตรงไหน ค่าที่อยู่นี่ ไม่เป็นไรพี่น้องเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
สุดยอดนี่ ถุงละ10 บาทนะครับทุกคนใครอยากได้มาตลาดเลยครับ
เอาซื้อ2 ถุงเลยครับผม
ครับ
โอ้10 บาทครับ
10 บาทครับ
ปลูกเองครับผมปลูกเองครับแม่ปลูกครับข่อยไม่ได้ปลูก
แม่ปลูกเราไม่ได้บอกว่าเอามาด้วยนะครับ
ครับผม
10 บาทครับถุงละ10 บาท
10 บาทครับ อ๋อโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้โห อ๋อผมตั้งเยอะแล้วดูสุดยอด
<laughs>
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับพี่อติน ดีมากเลยครับดีมากเลยมะเขือครับ
เบิร์ดแล้วจะเบิร์ดแล้ว
มาเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอครับรอครับ อ่อนกว่าครับผม คนนะครับอ่อนกว่ามะเขือ
นะครับคนเหลืออีกประมาณ5 ถุงแล้วนะครับตอนนี้เกือบจะหมดแล้ว
5 ถุง
ครับ5 ถุงเกือบจะหมดแล้ว
มาถึงนานแล้วพี่ทำไมขายเร็วจัง
แค่1 นาทีเองนะครับ
โอ้โหขายดี
สุดยอดสุดยอดมาก
มาก
10 บาทแล้ว 10 บาท นะครับผมตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้โดนรุมแล้วนะครับ
ขายดีจริงๆนะครับ
ขายดีนะครับ
ขายดีมากเลยนะครับ ครับ
10 บาท
มาร้านเลยครับ
แม่ไปไม่เยอะหรอกไม่หมด
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทอง
ทอง
เฮ้ยเขาบอกว่าไม่ต้องทอนเยอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ทุกคนนะครับเลย4 ถุงสุดท้ายนะครับในเพียงเวลา3 นาที
ใช่ครับผม
เกือบจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ
จะได้กลับบ้านแล้ว
ใช่ครับ
มะเขือแต่ง
มะเขือแต่งจากสุรินทร์นะครับทุกคนใครอยากได้มาตลาดเลยนะครับ3 ถุงครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มะเขือถุงละ10 บาทครับ มะเขือถุงละ10 บาทครับ มะเขือถุงละ10 บาทครับ ปิดเลย พอแล้ว มีมะเขือ
มะเขือถุงละ 10 บาทนะครับผม
ถุงละ10 บาทนะครับเงินจะหมด
สามถุงนะครับสามถุง5,000
เกือบจะได้กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน
จะได้กลับบ้านแล้ว
จะได้กลับบ้านแล้วนี่ฝนจะตกด้วย
พี่ตินครับกลับว่าจะได้กลับบ้านกี่โมงครับผม
เหลืออีก 5 นาที
ประมาณ 5 ทุ่ม
5 นาทีครับ
ใช่5 นาทีได้กลับบ้านแล้วนะครับ
5 นาทีหรือ5 ทุ่ม
5 นาที
เหรอ
ใช่
ครับ
ไม่เท่าไหร่เราได้แล้วนะครับ
เหลือกี่ถุงครับพี่เหลือกี่ถุง
อีกสองถุงแล้วอีกสองถุงนะครับ
อีก 2 ถุงนะครับผม
จะได้กลับบ้านแล้วนะครับอีกสองถุง
ได้
มะเขือถุงละ10 บาทครับ
นี่นะครับผม
เออ ไป เราจะได้
มะเขือครับผมมะเขือ ได้ครับเด้อ
บาทบาทสองถุงแล้วนะครับทุกคนเกือบจะหมดแล้ว
สองถุงสุดท้ายนะครับผม
สุดท้ายแล้วครับจะใกล้จะหมดแล้วนะครับผม
อีกสองถุงนะครับ
ครับ10 บาท
เมาเลยครับ
เหลือ 2 ถุงครับ
สิบบ่
แมนครับผม
แมนครับผม
อ่อนบ่ล่ะ
ออนครับ
ถุงละ10
ครับ
ครับผมถุงละ10 บาทครับ
15ไปนี่
ถุงละ10 บาทครับ
โอ้ยคิดว่าใคร
<laughs>
คนลูกรอนี่มาขาย
ครับผม เบิดแล้วครับผมจะได้กลับบ้านแล้ว
เป็นไร
สุดยอด
นะครับผมต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณอีหลี
อ้าวครับนี่ครับ
นะครับผม แล้วตินครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับผม
ขอบคุณครับ
ับ
มาทุกคนครับขายหมดแล้วกำลังจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ
ขายหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะนับดูว่าถุงละ10 บาท
ครับ
มีกี่ถุง นะครับผม
เอา
10 40 60 80 90 100 110 บาทนะครับผม
110 บาทนะครับทุกคน
110 บาททั้งหมด11 ถุง
จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ
ไปเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวให้หมีต่อเพราะว่า110
ครับ
บาท
แต่เครื่องแล้ว ทุกคนขายมะเขือได้
100
110 บาทนะครับ
ใช่
แต่มันไม่ให้มาซื้อของเกินงบนะครับทุกคน
เป็นกี่บาท
1,000 กว่าบาทนะครับทุกคน
บาท1,000 กว่าบาทคือติดลบแท้
กลับบ้านแล้วไป
ไปกลับบ้าน อย่ามาขายเด้อนี่กสิฝากซื้อของหลายบาท
เอาไปใส่รถไปใส่